สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็อยู่กับje t' aime TV
ในเกมลุมเช่นเดิมครับ วันนี้เราก็จะมาพูดระบบซื้อขายนะครับ เรื่องการซื้อขายนะ พอดีกดเข้าไปเลยครับเชอแตมวันนี้อยู่กับน้องเชอแตมด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พอดี
<laughs>
มี ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ซื้อซากพัสดุผมนะครับ ก็พอดีเขาบอกว่าเขากลัวดึงไม่ทันนะ เขาก็เลยเอา ID เขาครับ ให้ผมมานะ ตอนนี้ผมก็เลยเล่นอยู่2เครื่องนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะ เนี่ยครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ คุณการนะครับ คุณการเนี่ย
ไปไหนเอ่ย
ตัวละครเขานะครับ
นี
เนี่ยที่เรา
่
ตีกันอยู่นะครับ เนี่ยครับ ตัวละครเขาเนี่ยใช่นะครับ
ข้างๆนะคะ
เนี่ยครับ
นี่
นะครับชื่ออะไรนะ
<laughs>
ไอ้ต่องมาดีเนี่ยครับ
ไอ้ต่องมาดี
ชื่อจริง ๆ เขาชื่อในเกม
พวกเลยแดงทั้งนั้นเลย
ชื่อการนะครับ เดี๋ยวเราปิดเสียงก่อนน้องเชอแตมปิดเสียงกันเองก่อน เดี๋ยวคนอื่นมารบกวนนะครับ ปิดสำนักปิดภาคีไปครับ เนี่ยครับ ก็วันนี้เราน้องเชอแตมเดินไปไหนแล้วลูก เนี่ยครับ เดี๋ยววันนี้เรา
โอ้
ก็จะมาลองดูนะครับ พอดีก็บอกว่าตอนนี้นะมันมีโปรดึง1เพชรด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็เลยว่า คนนี้คนชื่อต่องเนี่ยเขาก็เลยคนชื่อการนะครับ เขาเลยไม่กล้าดึงนะเขาบอกว่าผมว่ามันมีหลายส่วนนะบางทีก็เป็นที่อินเทอร์เน็ตนะครับ อินเทอร์เน็ตช้าจะดึงไม่ทันนะ เดี๋ยวเราลองมาลองดูครับ เขาก็เลยให้ ID ผมมา เอามาแบบว่าซื้อขายอะครับเดี๋ยวผมจะเป็นคนคอยดึงให้น้องเชอแตมตั้งน้องเชอแตมตั้งลูก
โอเคค่ะ มัน
ตั้งเลยที่พ่อบอกเข้าประมูลนะครับ คนที่ขายซากพัสดุนะครับ
ใช่ค่ะ
ตั้งประมูลนะครับ
แล้วก็กดไปที่ขาย
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะจะเพิ่งตั้งนะ
กดแล้วค่ะ
กดซากน้องเชอแตมกดซากครับ
หาซากก่อนค่ะ
ซากพัสดุเนี่ยครับน้องเชอแตมกด
จึ๊บ แล้วก็ให้เราใส่ราคาไปเลยนะคะ
ใส่หนึ่ง
เลข1เพชรค่ะ แล้วก็ จำนวน1
หนึ่งปุ๊บเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะจะเพิ่ง
แล้วก็
น้องเชอแตมกดขาย
ขาย
กดยัง
กดแล้วค่ะ
เนี่ยครับเจอแล้วครับ ผมเจอแล้วผมซื้อแล้ว
<laughs> ซื้อเครื่องเราเองนี่แหละ
เนี่ยครับได้แล้วนะหนึ่งอัน นะผมได้แล้วน้องเชอแตมกดมาอีก เพื่อนๆดูนะครับกดขายนะครับ
ขาย
คือต้องทำเร็วมากนะครับงั้นว่าเดี๋ยวคนอื่นนะครับ จะกด จะแย่งนะครับ นะครับเขาบอกมีโปรนะครับ
กดขายเลยนะคะ
กดยัง
ปึ๊บ
นะครับผม เจอแล้วครับ เจอแล้วครับ กดซื้อแล้วครับอ๋อมันกดหลายทีมากเลยครับ กดประมาณ3ทีเดี๋ยวผมลองให้ดูนะเพิ่งจะตามน้องเชอแตมก่อน อันนี้คือผมได้มา2อันแล้วนะ เมื่อกี้ที่น้องเชอแตมกดนะครับ เดี๋ยวผมสลับตัวแป๊บหนึ่งเพื่อนๆจะดูว่าคนซื้อเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ดูคนขายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคนซื้อบ้างเดี๋ยวผมเปลี่ยนรหัสเดี๋ยวเปลี่ยน ID ก่อนนะครับ ว่าเอาคนซื้อมาอยู่เครื่องนี้แล้วก็ เอาสลับเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ครับมาต่อกันเลยครับเนี่ยตอนนี้เราเป็นคนซื้อมาแล้วน้องเชอแตมครับน้องเชอแตมวางเลยนะครับ
โอเคค่ะ
เนี่ยเราก็เข้ามาที่ประมูลเหมือนกันครับแล้วก็ไปที่อื่นๆนะครับ
โอเค
เดี๋ยวเรามาดูครับเดี๋ยวน้องเชอแตมจะเป็นคนวาง นะครับ ตอนนี้เรามีอยู่19เพชรนะครับน้องเชอแตมวางย่าง
ก็
วางเลยครับวาง
ขายแล้ว ขายแล้วค่ะ
เนี่ยครับเห็นไหมครับขึ้น1เลยครับ1เรากดซื้อครับซื้อแล้วกดยืนยันนะครับยืนยันแล้วกดตกลงครับแม่จะได้เลยครับนะซื้อสำเร็จนะครับน้องเชอแตมวางอีกตอนนี้ได้มา3เล่มแล้วครับ
เหลืออีกประมาณ4 เล่ม
เร็วๆเลยครับเดี๋ยวจะเสียเวลามากเกินไป น้องเชอแตมกดครับ นี่ครับเรากดอื่นๆไปก่อนครับ
ขายแล้วค่ะ
ฮะขายแล้วบอกด้วยค่ะเดี๋ยวคนอื่นมาดึงไปนะคะเชอแตมต้องเร็วนะคะได้แล้วครับน้องเชอแตมพอน้องแตมกดบอกกดขายน้องแตมบอกด้วยบอกพ่อด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
ถ้ากดคำว่าขายแล้วบอกด้วยค่ะ
ขาย
ขายน้องแตมกดขายฮะเจอแล้วครับ ปุ๊บเรารีบดึงครับ
เหลืออีก2เล่มค่ะ
เนี่ยครับได้แล้วครับช้าไหมผมก็กลัวไม่ช้านะ
เหลือ
สรุปว่าไม่มีโปรใดๆทั้งสิ้นนะครับผมไปประกาศขายนะมีคนบอกว่ามีโปรดึง1เพชรนะครับกดขายยัง ยังใช่ไหม
ยังค่ะ
ถ้าขายแล้วบอกพ่อด้วยนะคะ เดี๋ยวคนอื่นมาดึงไปนะคะ
ขาย
ขายแล้วนะคะเนี่ยครับเนี่ยซากวัสดุ1เพชรเรากดครับที่ซากวัสดุแล้วกดยืนยันครับกดตกลงได้ครับ
แล้วก็เหลืออีก1เล่มค่ะ
1เล่มครับมาครับ
ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ
ขายยังคะ
ปุ๊บ ยังค่ะ โอ้กดเลขไม่ติดค่ะ
เดี๋ยวรอน้องเชอแตมก่อนนะคะ
ขาย
ขายน้องเชอแตมขายแล้วเนี่ยเจอแล้วครับ ครับรีบซื้อครับเนี่ยครับต้องนัดเวลากันอย่างเงี้ยครับ
อิ๋วจิ๋วใครว่างขอแรงโดดชายแดนภาคีหน่อยครับ
บัญชามี
หมดแล้วค่ะ <laughs>
เดี๋ยว ตอนนี้ได้มากี่เล่มเดี๋ยวเราไปดูก่อนครับ ไปดูที่เนี่ยครับ อีเมลนะครับ1 2 3นะครับ4 5 6 7เล่มนะครับครบนะครับ7 เล่มนะครับเนี่ย 1 7เล่มครบนะครับเดี๋ยวไปเอาอีก3เล่มครับเขาซื้อผม10เล่มนะต้องขอขอบคุณเขามากเลยครับเนี่ยมาซื้อผมครับ
ใครว่างขอแรงโดดชายแดนภาคีหน่อยครับ
เนี่ยเขาให้ ID ผมมาเลยนะครับมาซื้อครับผมเขาไว้ใจผมนะครับก็ นะครับให้มาซื้อเขากลัวไม่ได้ไงเดี๋ยวตกลงเดี๋ยวเราไปเอาอีก3เล่มครับพออยู่อีกตัวหนึ่ง
โอเค
น้องจะแต่มาเข้าอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผม stop คลิปแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวไปเอาอีกตัวหนึ่งก่อน
ค่ะ มีสีอะไรไหม
ค รับมาต่อเลยครับเหลืออีก3เล่มนะครับ นะครับ เดี๋ยวให้น้องเชอแตมวางขายไปหยุดประเด็นเป็นตัวดาบนะครับเนี่ยครับตัวดาบของผมเนี่ยมีอยู่อีก4เล่มนะครับแต่ขอเอา10เล่มเมื่อกี้7แล้วครับ
โอเคจะให้ทำเลยไหมคะ
อย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่ง
ค่ะ
เอาเลยครับน้องเชอแตม
ตึ๊บ
วางย่าง
ยังค่ะ
ขายแล้วบอกนะคะ
ค่ะขาย
ขายแล้วนะคะนี่เจอแล้วครับเนี่ย1เพชรเรากดซื้อครับ กดนะครับมันกดหลายเป็น3ครั้งครับเขาบอกว่าต้องนี้ไวๆนะ ครับกดนี้ไวๆถ้าเกิดคนอื่นมาเจอบางทีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขาย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเราจะเอามาขายเนี่ยครับกดซากวัสดุครับกดซื้อยืนยันตกลงครับ
เขาไม่ต้องใส่เลขด้วย
อีกหนึ่งเล่มนะครับอีกหนึ่งเล่มเราต้องกดนะครับราคาขาย1ชิ้นเนี่ยมันจะขึ้นอันที่1เพชรนะครับอยู่ข้างบนครับ เอาย่างนะชแตม
ขาย
ขายเนี่ยครับเจอนะครับสรุปนะครับไม่มีโปรใดๆนะครับนี่ครับ10เล่มผมได้10เล่มเลยนะ พอแล้วน้องชแตมครบแล้ว เนี่ยครับไปดูครับที่อีเมลครับ จดหมายนะครับอีเมล เนี่ยครับ ได้มาครบนะครับ10เล่มนี่ครับ1 2เล่มนะครับ3เล่ม4 5 5นะครับ6 7 8 9 10 10เล่มครบนะครับเห็นไหมอันนี้จะเป็นไอ้นี่แซ่แล้วนะครับ10เล่มนะครับครบนะครับ นะครับต้องขอขอบคุณ คุณการมากเลยนะครับที่อุดหนุนผมนะครับ <laughs> ผมก็ไม่ได้เอาเงินไปทำอะไรหรอกครับที่ได้มาเนี่ยก็เอาไปแจกเพื่อนๆในคลิปเนี่ยครับใน YouTube เนี่ยแหละครับ เพราะว่า เกมนี้มันหาเงินค่อนข้างยากครับเนี่ยมันจะเป็นระบบซื้อขายเนี่ยมันไม่ค่อยดีครับ คือมันเทรดของกันไม่ได้นะครับ เนี่ย มันเทรดของกันไม่ได้แล้วก็ถ้ามันซื้อขายแลกเปลี่ยนกันได้ตัวละครต่อตัวละครเลยมันจะดีมากเลยครับ จะได้ไม่ต้องมากังวลแบบนี้ครับเพราะว่าเราไปซื้อขายอย่างเงี้ยพอดีคนอื่นอ่ะมันก็ทั้งก๊กอะครับมันจะดึงได้ไง อย่างเงี้ยอย่างว่าใจอย่างสมมติเนี่ยถ้าผมไม่เอา ID เขามาเอามาดึงอย่างเงี้ยนะครับ ก็แบบว่าบางทีคนพูดกันตรงๆเลยอ่ะคนที่ซื้อเราเนี่ย อ่ะดึงได้บ้างหรือไม่ได้บ้างหรือว่าดึงได้แต่บอกไม่ได้อย่างเงี้ยครับคือมันมีการมีข้อแง่อยู่ตรงเนี้ยครับ ใช่ไหมคือใจเราก็ไม่รู้บางทีแบบเพื่อนไม่ได้จริงๆแต่เราคิดว่าคงได้แหละแต่ไม่บอกเราหรือว่าคนที่บอกว่าตั้งแล้วแต่ไม่ได้ตั้งอะไรประมาณนี้ครับคนที่ขายเนี่ยบอกขายแล้วแต่ไม่ได้ขายมันก็จะเป็นแบบ มีข้อแง่ตรงนี้ครับผมก็เลยว่ามันยากนิดนึงนะแต่แล้วก็ พอดีเมื่อวานก่อนผมไปประกาศขายเพื่อนบอกว่า เขาถามว่าเท่าไหร่ไงผมก็บอกว่าขายเป็นบัตรเขาบอกว่าตอนนี้ไม่มีใครขายเป็นบัตรแล้วเพราะว่ามันมีโปรดึง1เพชร แต่จริงๆแล้วผมว่าไม่ใช่หรอกครับมันไม่มีหรอกเนี่ยมันอาจจะมีคนอื่นรู้หรือว่าอาจจะเพื่อนคนที่แบบที่ซื้อเราเนี่ยได้แต่บอกไม่ได้อะไรประมาณนี้ผมว่านะจะเป็นประมาณนี้ครับเพราะเนี่ยเราก็ให้ดูเลยเนี่ยว่าของเขามีอยู่2เล่มเห็นไหม แล้วเนี่ยเข้าที่อีเมลเนี่ยผมยังไม่เอาออกมาให้เขานะครับเนี่ยเขาไปออกเองเนี่ยคือ10เล่มนะครับ นี่ครับ เนี่ยบางทีผมว่าก็เก็บอินเทอร์เน็ตนะครับบางทีถ้าอินเทอร์เน็ตเราช้าเนี่ย เน็ตเราช้าเนี่ยครับเนี่ยเรามากดเนี่ยบางทีคนอื่นเข้ามาพอดีหรือว่าอะไรเงี้ย เนี่ยมันก็จะไม่ทันนะครับ เนี่ยคือต้องนัดเวลากันดีแต่ไปบอกบางทีเขาบอกว่าไปบอกผ่านกิลมั่งไปบอกเงี้ยขายซื้อขายผ่านกิลเนี่ยเพื่อนๆต้องแบบ ยังไงคนอื่นก็ได้ยินนะครับคนอื่นรับรู้อย่างเงี้ย เราก็เสี่ยงอยู่ดีถ้าถึงจะในสำนักเดียวกันนะก็ช่างเถอะครับ เพราะเราก็ไม่รู้เนี่ยบางทีมีคนอื่นเข้ามาแต่ว่าไม่สนิทกันอะไรเงี้ยเขาก็เอามาดักดึงได้นะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ การซื้อขายครับ เนี่ยมันจะยากนิดนึงครับ ขายอาวุธขายอะไรก็เหมือนกันครับเนี่ย พวกอาวุธพวกอะไรเนี่ยเหมือนกันครับ มันก็ขายได้นะ อาวุธเทพเนี่ย5ออฟอะครับ เนี่ยอาวุธเทพ5ออฟอะไรเงี้ยก็ขายซื้อขายเป็นบัตรเติมเงินได้นะ แต่มันก็อย่างว่าครับ มันก็ยากนิดนึงในเกมเนี้ย
ค่ะ
โอเคครับ ก็คลิปนี้ ก็จะมาพูดเรื่องนะครับ ระบบซื้อขายนะครับ ว่าคงไม่มีนะครับว่าไอ้โปรดึงเพชร1เพชร1เพชรเนี่ยครับ ครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณการมากๆเลยครับ ที่มาอุดหนุนผมนะครับ ครับ แล้วก็ น้องเชอแตมมีอะไรพูดไหมครับ
<laughs> ก็
<laughs>
ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ทำอะไรนะคะ เกี่ยวกับเกมเกมนี้หรือว่าเกมอื่นๆนะคะ ก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกดให้เชอแตมกับคุณพ่อด้วยนะคะ
ครับ งั้นคลิปนี้ถ้าผิดพลาดไปการใดต้องขอโทษด้วยครับ ครับ ขอลาไปก่อนครับน้องเชอแตม
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
สวัสดีครับ
ย